ดราม่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จะว่าไปนี่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลยนะคะ เพราะเมื่อคืนเนี่ยค่ะออกมายอมรับเลยนะคะไลฟ์ไปด้วยขายของไปด้วยเปิดใจไปด้วยเลยค่ะ กับปัญหาครอบครัวที่เกิดขึ้น
อยากให้คนในครอบครัวกูสบายโดยเฉพาะแม่ แล้วมึงดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี่พังไปหมด ทำงานตั้งแต่เด็กเลยจนถึงตอนเนี้ยกูแม่งหวังอย่างเดียวเลยคือให้ที่บ้านกูสบายทุกคน โดยเฉพาะแม่ กูมองไม่เห็นวันนั้นเลยด้วยซ้ำอยู่กับความเจ็บปวดแบบ กูไม่เคยมีความสุขที่แท้จริงอะแม่งถูกกดดันอะ กูโดนกดดันอะมึง กูไม่ชอบอะไรแบบนั้นเลย
โอ้โหมึงเก่งมากตรงที่มึงต้อง save ความรู้สึกทุกคนในบ้าน
อยากให้เรื่องมันคาราคาซังจนวันหนึ่งที่ยูจินหรือว่าจาย่าโตแล้วแม่งต้องมารับรู้ว่ากูอยากให้มันจบที่รุ่นกูอะถึงแม้ว่ากูแม่งจะกลายเป็นคนเลวในครอบครัวหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ กูว่ามันควรจบได้แล้วอะมึง มันมากเกินไปแล้วทำไมแม่กับลูกต้องมาทะเลาะกันเพียงว่าเรื่องเงินวะกูแบบโคตรเสียใจเลยถ้ากูแบบให้ไปเรื่อยๆกูให้ไปจนกูหมดแล้วต่อไปใครจะมาช่วยกูอะ
ในฝั่งของยิวนะคะ ก็ออกมาเปิดเผยเรื่องที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อน
คือมีแต่คนบอกว่าอยู่กับยิวแล้วเจนดีขึ้นแต่มีคนคนเดียวที่บอกว่าอยู่กับยิวแล้วเจน คือคนนั้น แล้วโทรบอกแม่ผมแบบนั้น บอกว่าถ้า ไม่เอายิวกลับบ้าน จะสั่งเก็บยิวพูดแบบนี้กับผม พูดแบบนี้กับครอบครัวผม แล้วแม่ผมรักผมขนาดไหนเลี้ยงผมมาดีขนาดไหน คิดว่าแม่ผมรู้สึกไง สุดๆแกกับผู้ชายคนหนึ่ง เป็นคนข้างตัวแกรอบตัวแกตอนนั้น โทรไปบอกแม่ผมว่า ให้ ผมเลิกกับเจนซะให้เอาผมกลับบ้านซะเพราะว่าผม ยิวที่ทำให้เจนเปลี่ยนไปไม่ว่าเจนจะเจอเรื่องอะไร ร้ายแรงแค่ไหนผมคือคนแรกที่ปกป้องเจนและคนสุดท้ายที่ยืนข้างเจนเสมอ
ขณะเดียวกันน้องสาวก็คือลิลลี่ ขอพูดเท่าที่พูดได้
หนูจะไม่พูดซ้ำ หนูคุยกับแม่ แต่ไม่ได้โทรคุยกัน ถ้าจะเอา คำตอบอะไรจากหนูเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากสิ่งที่ทุกคนได้ยินไปแล้ว หนูไม่มีให้นะ
เธอก็ยอมรับนะคะ ไม่ต่างจากพี่สาวค่ะ รักแม่ รักพี่สาว รักครอบครัว ไม่รู้ว่าปัญหานี้จะลงเอยอย่างไร